ไออันนี้เป็นไง อ๋อเป็นจดหมายจาก Kafka มาเลย Hi วันนี้เป็นวันครบรอบ2 ปีที่ขบวนรถไฟพานายออกเดินทางสินะ ไม่ได้เจอกันนานเลยแต่ฉันยังเฝ้าดูนายอยู่ตลอดแม้แต่ตอนนี้ฉันก็ยัง จินตนาการ ออกว่านายจะทำหน้ายังไงเวลาอ่านจดหมายนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นหรอก ฉันแค่นึกถึงตอนที่นายเพิ่งจะฟื้น กับนายในตอนนี้น่ะช่างแตกต่างกันมากทีเดียวแต่ฉันก็ดีใจนะที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของนายฟังฉันนะ การเดินทางหลังจากนี้จะต้อง สนุกยิ่งขึ้นแน่นอนแต่ไม่ว่ายังไง นายก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะ แบบนี้ถึงจะไปถึงตอนจบของเรื่องราวได้ ชื่อที่นายก็รู้ว่าใคร โอเค ใช้ได้จดหมายของ Kafka มีอะไรอีกนะไม่มีละด้านล่างเหรอ อ๋อด้านล่างมันคือเยี่ยมชมเว็บไซต์ ที่จริงมันมีกิจกรรมไปที่นั้นอยู่นะ ไอกิจกรรม ในอันนั้น มันมีอยู่แต่ผมไม่ได้ไปอยู่แต่กรุงเทพไม่อยากไป ดูสิอันนี้มีให้เลขเยอะมากเลย นี่120นี่ ผลประกอบการได้มา300กว่า บางอันกดซ้ำสแปมกด เอ้ยเป็นคลิปบี้น้อย ยูริแล้วก็หัว มังกรน้อยจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครบ้างเลย ไปลู่เทล่าบิลลี่แล้วก็ เอ็งใครนี่ อันนี้น่าจะมาร์ทอันนี้น่าจะลิงส่วนนี้น่าจะเฮอร์ต้าปะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ